บนเวทีนะครับ ทางท่านประธานนะครับ จะยืนประจำโพเดียมนะครับ นึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ขอขอบคุณทุกท่าน และในโอกาสต่อไป ขอนำเข้าสู่พิธีการปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เก้า ขอเรียนเชิญพันตำรวจโทตะวัน วัฒนรังสรรค์รองผู้
แสดงความเคารพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ประธานในพิธี ตรงหน้าตัวอย่าง ยกอก อึ๊บ กระผมพันตำรวจโท ตะวันวัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม นำข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสารักษาดินแดนอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มาเพื่อกระทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส และปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำลังทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ท่านตำรวจตรีพิทักษ์อุปพงศ์ผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประธานในพิธี เนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้กำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยและการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เก้า วัน ประกอบกับรัฐบาลได้ส่งเสริมกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านการสนับสนุนการจัดงานประเพณีในท้องถิ่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น รวมถึงการรักษาสืบสานวัฒนธรรม ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชน คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่งจะส่งผลให้ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดหรือเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นได้อีกทั้งกลุ่มคนร้ายหรือมิจฉาชีพอาจถือโอกาสก่ออาชญากรรมหรือประทุษร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้เพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในห้วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจึงได้กำหนดให้มีพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมปฏิบัติขึ้นในวันนี้โดยบูรณาการกำลังทั้งภาครัฐและภาคเอกชนประกอบด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมตำรวจภูธรภาคเจ็ดตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองและอาสาสมัครเข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก นายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ร่วมปฏิบัติขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงวันคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นลำดับต่อไปครับ
เรียนท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทุกท่านนะครับท่านรองท่าน รองหัวหน้ากรมงานประสานความมั่นคง กองรักษาความมั่นคงภายในราชการจังหวัดนครปฐม ผู้แทน ป้องกันจังหวัดนครปฐมท่านนายอำเภอเมืองนครปฐมพี่น้องตำรวจทหารฝ่ายปกครองและอาสาสมัครทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวจริงๆแล้วในวันนี้เนี่ยการปล่อยแถวผมได้เรียนเชิญ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับท่านพลตำรวจโทพิสิทธิ์ตันประเสริฐ ท่านก็ได้นำเรียนว่า ท่านอยากจะไปปล่อยแถวที่บ้านเกิดของท่านซึ่งท่านมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นคนที่จังหวัดสมุทรสาคร ที่เราได้เอาสรีระสังขารไปที่นี่นะครับและวันนี้มีน้ำหลวงพระราชทานอาสมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ต้องไปเพื่อไปร่วมพิธีในเวลาสิบหกนาฬิกาจริงๆแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธาน แต่เพียงว่าวันนี้ การมา ผมได้ติดต่อท่านรองพิทักษ์พุ่มมณีกุลท่านรองผู้การตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็วันนี้รองผบตรก็เชิญรองผู้บัญชาการและทุกท่านที่รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามและรองผู้การที่รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามไปประชุมที่ตรเพื่อรับมอบนโยบายก็ในวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมในการปล่อยแถวในการปล่อยแถวครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการปล่อยแถวเพื่อป้องกันเหตุนะป้องกันเหตุก่อนที่จะมีวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและภาคีเครือข่ายเราจะรู้ว่าในห่วงที่ นะขึ้นปีใหม่ทุกปีเนี่ยก็จะมีประชาชนเดินทางนะออกท่องเที่ยวมีการจัดมหรสพต่างๆในพื้นที่มีการ นะ การละเล่นในพื้นที่ต่างๆนะครับงานแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภัยคุกคามของเราด้วยดังนั้นตำรวจทุกคนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่โหมดนะเจ็ดวันอันตรายซึ่งปีนี้นะเริ่มวันที่ยี่สิบเก้านะถึงวันที่ห้ามกราคมเจ็ดวันแต่ห่วงก่อนเจ็ดวันเนี่ยเราก็ต้องมีการปฏิบัติการด้วยความเข้มข้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเก้าหลังเจ็ดวันเองเราก็ต้องมีการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสองดังนั้นก็ ก็เข้าใจว่านายตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ทุกวันนะครับรวมทั้งข้าราชการส่วนอื่นด้วยนะครับการที่มาในวันนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านไปดูแลในพื้นที่ให้ดีนะโดยเฉพาะตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านได้กำหนดการกำหนดให้ทุกพื้นที่ระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห่วงแรกก็คือในห่วงวันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบห้า นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรวมทั้งสิ้นเก้าวันเก้าวันนะครับก่อนที่เข้าสู่เจ็ดวันอันตรายโดยมีเป้าหมายในการครั้งนี้ก็คือท่านต้องไปดูว่าอาชญากรรมใดที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนท่านก็ไปจัดการในพื้นที่ของท่านซะและจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยนะครับและก็กระผมสยามเทวาธิราชพระร่วงโรจนฤทธิ์พระบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือจงปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้ได้รับความปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วแต่ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บัดนี้ครับ
แสดงความเคารพ ประธานในพิธี ตรงหน้าโอ้ยอัด ยกอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแบงค์ หลังเลยเกิดหรือก่อน
ตามกำหนดการที่วางไว้หลังครับ
เอากำหนดการนะเอาเดี๋ยวท่านทั้งหลายเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปกับทีมงานผมหน่อย ผมเป็น ผมยืนอย่างเงี้ยตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรนพแล้ว ผมรับราชการทุกตำแหน่งในจังหวัดนคร โอเคนะครับ เลยครับ เอาท่านผู้กำกับไปยืนข้างหลังผมได้เลยไปขึ้นข้างบนเลย
ระวังแนวรถด้วยนะครับระวังแนวรถด้วยนะฮะ ระวังแนวรถด้วยนะครับนำโดยทางโรงพักเมืองนครปฐมนะครับโรงพักเมืองนครปฐมสายตรวจจักรยานยนต์นะครับ ชุดแรกนะครับต่อมานะครับไปในส่วนหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับนปภจังหวัดนครปฐมของเรานะครับใส่ชุดสีเขียวนะครับพร้อมอุปกรณ์พิเศษนะครับต่อมานะครับนำโดยโรงพักเมืองนครปฐมครับโรงพักเมืองนครปฐมฮะ ตามมาติดๆนะครับโรงพักนครชัยศรีครับโรงพักนครชัยศรีนะครับสภ.กตีบครับสภ.กตีบครับต่อมานะครับเป็นโรงพักสามพรานครับโรงพักสามพรานนะครับ โรงพักสามพรานนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของโรงพักบางหลวงครับสถานีตำรวจภูธรบางหลวงนะครับ ลำดับถัดมานะครับเป็นในส่วนของสถานีตำรวจภูธร บางหลวงแล้วก็เป็นกำแพงแสนครับสภ.กำแพงแสนนะครับและนำโดยสภ.ดอนตูมครับ ถัดมานะครับเป็นสภ.บางเลนครับสภ.บางเลนนะครับต่อมาเป็นสภ.พุทธมณฑลนะครับทั้งสิบสองสถานีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับสภ.ภูมะเดื่อนะครับภูมะเดื่อนะฮะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของข้าราชการตำรวจนะครับหน่วยนอกนะครับหน่วยนอกนะครับเป็นในส่วนของเจ้าที่ตำรวจทางหลวงครับ เจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับ ต่อมานะครับตามมาติดๆนะครับเป็นในส่วนของเจ้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับเจ้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนครปฐมนะครับตมนครปฐมนะฮะ ตามมาติดๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของป้องกันจังหวัดนะครับนครปฐมนะครับและฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายปกครองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับตามด้วยเจ้าที่ทหารนะครับเจ้าที่ทหารนะฮะ และเจ้าที่มูลนิธิสารา สุขนุเคราะห์นะครับปิดท้ายนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดนะครับ เรียบร้อยครับ นี้ทางผู้บัญชานะครับก็ร่วมถ่ายภาพนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
มาตรการปล่อยแถวระดมกวาดล้างในวันนี้เนี่ยก็คือเป้าหมายก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
ใช่ครับ
ช่วงปีใหม่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตมันเคยมีปัญหาเรื่องทำปืนลั่นขึ้นฟ้ากันเยอะมากช่วงหลังก็แผ่วเบาไปปีนี้เนี่ยทางภูธรจังหวัด ประสานกับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านยังไงอะไรไหมเรื่องการประชาสัมพันธ์
ครับ ปล่อยแถววันนี้นะครับก็มีทั้งมาตรการในการป้องกันนะฮะก่อนเข้าเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสเนี่ยการป้องกันก็คือการไปตรวจสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น ร้านคาราโอเกะบาร์ผับต่างๆที่น่าจะเกิดเหตุได้นะครับการวางมาตรการต่างๆที่จะไม่ให้มีเหตุเนี่ยนะงานมหรสพตรงไหนตำรวจไปทำอะไรบ้างอันนี้คือในส่วนของมาตรการป้องกันนะฮะมาตรการปราบปรามก็เรามีตั้งแต่สิ่งที่ทำให้เกิด เหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการนะครับมาตรการต่อมาคือการรักษาความสงบเรียบร้อยสถานที่สำคัญ มือที่สามจะมาก่อเหตุท่าเรือท่ารถหรือจุดที่ประชาชนรวมกันมากๆอันนี้เราก็ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนมาตรการที่สี่คือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพราะฉะนั้นทำไมต้องใช้ว่าบังคับใช้กฎหมายคือการจราจรเนี่ยบางข้อหามันเกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บบางข้อหามันเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุอย่างเมาแล้วขับอย่างเงี้ยขับรถเร็วขับรถย้อนสอนแบบเนี้ยเราต้องบังคับใช้กฎหมายในส่วนหนึ่งก็มีการรณรงค์ในการ เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหมวกนิรภัยนะครับการขับขี่ปลอดภัยทำอย่างไรอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจต้องบริหารจัดการอย่างไรซึ่งท่านรองผู้บังคับการที่รับผิดชอบงานสอบสวนเนี่ยก็ได้ประชุมชี้แจงเกี่ยวกับพนักงานสอบสวนแล้วว่าในห่วงนี้หรือห่วงไหนก็แล้วแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านต้องตรวจเมานะครับต้องตรวจเมาทุกทุกคนที่อยู่ในรถนะต้องตรวจเราไม่รู้ว่าบางครั้งบาดเจ็บในรถออกมาแล้วใครขับกันแน่หรืออะไรเราจะไม่ให้มีข้อครหาว่าเป็นคนขับเมาหรือเปล่าไม่เปลี่ยนตัวไหมหรืออะไรเราจะตรวจเมาทุกรายนะครับแล้วก็จะมีมาตรฐานต่างๆรวมทั้งนะพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะการดื่มบนรถอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเราก็ต้องมีการมาตรการในการดำเนินการนะครับต่อมาก็คือในเรื่องของนครปฐมที่บอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้าถูกต้องไหมครับจุดพลุจุดประทัดดอกไม้เพลิงนะอาจจะเป็นการรบกวนคนอื่นนะหรืออาจจะเกิดอันตรายซึ่งตรงนี้ทุกปีนะครับเราได้พูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผู้ปกครองท้องที่นะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้นี้ท่านนายอำเภอมาเนี่ยนะครับท่านชัดเจนนะผู้ว่าท่านก็บอกว่าชัดเจนเราจะมีการรณรงค์นะครับห้ามไม่ให้ นะยึดถือสิ่งที่เดิมๆเคยทำกันนะเขาดาวช่วงรอยต่อเนี่ยเราควรที่จะไปสวดมนต์ครับนะห้ามเพื่อต้อนรับปีใหม่ไม่ใช่ว่ายิงปืนขึ้นฟ้านะครับเพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันนี้เรามีมาตรการชัดเจนดังนั้นถ้าเสียงปืนดังในช่วงรอยต่อรับรองว่าท่านจะเจอชุดเคลื่อนที่เร็วของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและของทุกสภ.จะเข้าชาร์จทันทีและเมื่อเข้าชาร์จและผมจับได้เนี่ยผมจะทำเรื่องในอำเภอนะครับผมอาจจะขอให้นายอำเภอเนี่ยลองดูว่าพฤติกรรมแบบนี้เห็นควรที่จะมีใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนหรือเปล่าถ้าท่านมีใบอนุญาตเนี่ยผมก็จะเสนอให้นายอำเภอเพิกถอนแต่ท่านไม่มีอันนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วก็ต้องดำเนินการกันไปตามอำนาจหน้าที่ครับ
ครับผมแล้วเรื่องความปลอดภัยเรื่องโจรผู้ร้ายยังมีมาตรการรับฝากบ้าน
อ๋อแน่นอนครับ
กันยังมีอยู่นะ
ก็คือรับฝากบ้านมีเหมือนเดิมนะครับอ่าแต่ว่าตำรวจเนี่ยร่วมใจในการที่จะยกระดับความปลอดภัยของบ้านพักอาศัยพี่น้องประชาชนอย่าว่าฝากบ้านเลยเอาเป็นว่าประชาชนกับตำรวจเนี่ยมาร่วมกันในการที่รักษาความปลอดภัยบ้านท่านนะครับสมัยก่อนเป็นโครงการฝากบ้านกับตำรวจพอฝากบ้านแล้วเราไม่มีมาตรการในการเชื่อมกันระหว่างเจ้าของบ้านกับตำรวจทำให้ตำรวจก็ไม่สามารถที่บริหารจัดการได้ดีเอาเป็นว่าตำรวจร่วมใจกับพี่น้องประชาชนในการยกระดับนะยกระดับมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยในห่วงที่ท่านไปอยู่เนี่ยว่าอ้าวท่านมีระบบความปลอดภัยอย่างไรมีเพื่อนบ้านอย่างไรบ้างเอาตำรวจจะเสริมตรงไหนตำรวจแนะนำให้ท่านทำตรงไหนนะตำรวจเราไม่ได้ไปเฝ้าบ้านท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ตำรวจจะเข้าไปยกระดับเสริมความปลอดภัยกับบ้านท่านนะครับเพื่อให้บ้านท่านปลอดภัยนะไม่มีโจรผู้ร้ายเข้าไปลักทรัพย์ท่านในห่วง
ครับผม
เวลาที่ท่านไปเที่ยวครับผม
ครับผมก็ฝากอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมแล้วก็ ต่างจังหวัดที่ผ่านจังหวัดนครปฐมเพื่อความอุ่นใจเลยครับ
ครับ ครับก็จังหวัดนครปฐมเนี่ยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับนครปฐมเนี่ยถือว่าเป็นเมืองน่าอยู่นะครับเป็นเมืองที่มีความสะดวกถนนหนทางเรามีมาเยอะเลย เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็สะดวกนะเพชรเกษมก็สะดวกบรมราชชนนีก็สะดวกถนนในเส้นทางรองเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดูแล้วว่าจุดไหนที่น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปดำเนินการปรับปรุงนะครับดำเนินการพัฒนาตามหลักวิศวกรรมจราจรในขณะเดียวกันอาหารต่างๆก็อร่อยนะเมืองเป็นน่าท่องเที่ยวสิ่งที่สำคัญคือท่านมาต้องได้รับความสะดวกนะครับท่านมาท่านต้องปลอดภัยนะเป้าหมายสองหลักเนี่ยเป็นเป้าหมายที่พวกเราคุยกันแล้วว่าเราจะทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้รับความสะดวกและเราจะทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยมีความปลอดภัยเพื่อท่านได้รับสิ่งที่น่าประทับใจกลับไปสำหรับการมาเยี่ยมเยียนนครปฐมเราครับ
ครับขอบคุณครับ